ก็ตัวนี้เป็น ลูกนกนะครับ น่าจะ อันนี้ไม่น่าจะตกรัง คือกำลังหัดบิน นะครับ เนี่ยฮะ ขายังไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ แล้วก็คงจะบินไม่เก่งนะครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มต้น เนี่ยครับ แล้วมันก็ บินแล้วมันก็ตกอยู่ที่พื้นนะครับ เนี่ยฮะ ก็ตัวนี้ ผมเจอวันนี้แหละครับ นะฮะ แฟนผมเป็นคนเจอ เนี่ยครับ ลักษณะขาเนี่ยเหมือนไม่ค่อยแข็งแรง นะครับ ดูเหมือนจะหักแต่ว่าไม่น่าไม่น่าไม่น่าใช่นะฮะ คือเวลามันเกาะที่นิ้วเนี่ยบางครั้งมันก็จิก ที่นิ้วเราได้นะครับ ผมเข้าใจว่าขามันไม่ได้หักหรอกนะครับ แต่ว่าเป็นเพราะว่า เนื่องจากมันยังเด็กมากนะครับ ก็พยายามจะหัดบินแต่ว่าบินไปไหน ไม่ได้ไกลนะฮะ ก็ตกอยู่ที่พื้นนะครับ ก็คงจะต้องดูแลมันสัก น่าจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ ผมว่าน่าจะบินได้ นะครับ แต่ว่าเรื่องให้อาหารนี่ไม่แน่ใจว่าจะให้เหมือนนกเขาทั่วไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ